ห้า อาหารทำลายภูมิ จะมีอะไรบ้างลองเช็คกันได้ในคลิปนี้ก่อนภูมิคุ้มกันของคุณจะอ่อนแอค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับดรใหม่ในช่วง Your Nutrition สารอาหารสุขภาพค่ะ ในปัจจุบันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะ ดังนั้นใหม่จะย้ำในทุกคลิปเลยนะคะ ว่าเราควรทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงค่ะ ดังนั้นการเลือกทานอาหารจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าอาหารบางชนิดอาจจะสามารถทำลายภูมิคุ้มกันของเราได้ ดังนั้นวันนี้ใหม่จะมาพูดถึง ห้า อาหารทำลายภูมิค่ะ โดยอาหารประเภทแรกนะคะก็คืออาหารแห้งค่ะ ยกตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์จากข้าว แป้ง ถั่วลิสง รวมไปถึงผักผลไม้อบแห้งและเครื่องปรุง อย่างเช่นพริกไทยกะปิและกุ้งแห้งค่ะ โดยอาหารเหล่านี้หากมีการแปรรูปหรือว่าเก็บรักษาอย่างไม่เหมาะสม อาจจะทำให้พบการปนเปื้อนของสารพิษที่มีชื่อว่าอะฟลาท็อกซินค่ะ โดยสารพิษนี้สร้างจากเชื้อราบางชนิด และเป็นอันตรายอย่างมากต่อร่างกาย โดยเฉพาะตับและระบบภูมิคุ้มกันค่ะมีงานวิจัยในมนุษย์ที่พบว่าในคนที่มีอะฟลาท็อกซินในร่างกายสูง จะทำให้มีการลดลงของจำนวนเซลล์ระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งได้แก่เซลล์เม็ดเลือดขาว T เซลล์และ B เซลล์ค่ะ เมื่อเทียบกับคนที่มีอะฟลาท็อกซินในร่างกายต่ำ นอกจากนั้นในคนที่มีอะฟลาท็อกซินสูงนะคะ จะทำให้การทำงานของ cytotoxic T เซลล์ในการที่จะไปทำลายสิ่งแปลกปลอมลดลงด้วยค่ะถึงแม้ว่าอะฟลาท็อกซินจะมีพิษที่ร้ายแรง แต่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้โดยการเลือกและเก็บรักษาผลิตภัณฑ์อาหารแห้งให้เหมาะสมค่ะ สำหรับอาหารประเภทที่สองน่าจะเป็นของโปรดของใครหลายคนเลยค่ะ ซึ่งก็คืออาหารปิ้งย่าง อร่อยใช่ไหมคะ แต่ว่าอันตรายมากนะ เพราะบริเวณที่ไหม้เกรียมของอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ติดมัน ที่ได้รับการปิ้งย่างหรือว่ารมควัน มักจะพบสารในกลุ่มที่มีชื่อว่า Polycyclic Aromatic Hydrocarbon หรือว่า พี เอ เอช ค่ะ ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งและสามารถที่จะทำลายระบบภูมิคุ้มกันได้ โดยกลไกการเป็นพิษต่อเซลล์ รวมไปถึงกลไกการยับยั้งหรือว่าเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโต และการทำงานของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นงานวิจัยของดอนน่าและคณะ ที่พบว่าสารในกลุ่ม พี เอ เอช สามารถที่จะยับยั้งการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนของ T เซลล์ลิมโฟไซต์ได้ ดังนั้นช่วงนี้ก็ควรจะงดไปก่อนนะคะ พวกอาหารปิ้งย่างหมูกระทะ สำหรับอาหารอีกประเภทที่คนไทยชอบทานมาก และมีผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกันเช่นกัน ก็คืออาหารรสเค็มจัดค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอาหารแปรรูปหรือว่าการถนอมอาหาร อย่างเช่นผักกาดดอง ปลาร้า ปลาเค็ม แหนม รวมไปถึงอาหารกึ่งสำเร็จรูปและเครื่องปรุง อย่างเช่นเกลือน้ำปลาและซอสต่างๆค่ะ โดยอาหารประเภทนี้มีปริมาณของเกลือโซเดียมที่สูง และการทานเกลือโซเดียมในปริมาณที่มากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นภาวะความดันโลหิตสูงและโรคไต มีงานวิจัยตีพิมพ์ในปี สองพันสิบแปด ที่สรุปไว้ว่าการทานเกลือโซเดียมในปริมาณที่มาก สามารถที่จะทำให้การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันผิดปกติได้ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงการทำงานของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะเซลล์เม็ดเลือดขาวแมคโครฟาจและ T เซลล์ ส่งผลให้เกิดภาวะการอักเสบ และภาวะภูมิต้านตัวเองได้ค่ะ นอกจากอาหารเค็มจัดแล้วอาหารไขมันสูง ยกตัวอย่างเช่นอาหารประเภทผัด ทอดนะคะเนื้อสัตว์ติดมัน รวมไปถึงอาหารทะเลบางชนิดหรือว่าอาหารขยะก็สามารถส่งผลเสียต่อร่างกายได้เช่นกันค่ะ โดยเฉพาะการทำให้เกิดภาวะไขมันในเลือดสูง ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดและโรคอ้วนค่ะ มีหลายงานวิจัยในปัจจุบันที่พบว่าการทานอาหารไขมันสูง สามารถส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยในสวีเดน ที่พบว่าการทานอาหารไขมันสูง ในหนูที่มีการติดเชื้อในกระแสเลือด สามารถที่จะเพิ่มอัตราการเสียชีวิตได้ เมื่อเทียบกับหนูที่ทานอาหารไขมันต่ำค่ะ นอกจากนั้นยังทำให้การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันลดลงในการกำจัดเชื้อนะคะ ซึ่งได้แก่การจับกินสิ่งแปลกปลอม และการสร้างสารอนุมูลอิสระเพื่อทำลายสิ่งแปลกปลอมค่ะ เห็นไหมคะทุกคนทั้งอาหารเค็มจัดหรือว่าไขมันสูงเนี่ยควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะ นอกจากอาหารประเภทต่างๆ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็สามารถทำลายภูมิคุ้มกันได้เช่นกันค่ะ มีงานวิจัยที่สรุปไว้ว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไป สามารถที่จะลดจำนวนและรบกวนการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว โดยเฉพาะ T เซลล์และ B เซลล์ได้ค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ จากงานวิจัยของเดวิดและคณะพบว่าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นระยะเวลานานๆ สามารถที่จะเพิ่มอัตราการเสียชีวิต และจำนวนของไวรัสในปอด ในหนูที่มีการติดเชื้อไวรัสอินฟลูเอนซ่าซึ่งเป็นสาเหตุของโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ นอกจากนั้นยังสามารถทำให้มีการลดลงของจำนวนและการทำงานของ T เซลล์ชนิด ซี ดี แปด รวมไปถึงสามารถเพิ่มความรุนแรงของรอยโรคที่ปอด ในขณะที่มีการติดเชื้อ ซึ่งได้แก่การอักเสบและการบวมน้ำค่ะ โหทุกคนคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ช่วงโควิดเนี่ยควรงดเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ ห้า อาหารทำลายภูมิสำหรับใครที่ไม่อยากมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอในช่วงโควิด ก็พยายามหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงด้วยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจยูด้วยนะคะ เพราะสุขภาพเราต้องดูแล